สวัสดีครับ ดูดวงบอลตามราศีอาทิตย์จร 17 ตุลา วันนี้ก็มีบอลค่อนข้างจะมากนะครับ หลายคู่หลายลีก เราก็มาดูนะครับ ว่าอาทิตย์จรกี่องศาราศี ตุลอาทิตย์จร 28 องศา 45 ลิบดา ราศีตุลครับ มาดูข้อมูลบอล ในวันนี้นะครับ บอลมีหลายคู่นะครับแต่ว่าข้อมูลเราจะคัดเลือกที่มันข้อมูลไม่แย้งกันนะครับ เช่น บางทีเจ้าบ้านบอกชนะ ทีมเยือนบอกเสมอแบบนี้ ก็ไม่เอามาลงนะครับ เลือกข้อมูลที่ว่าไม่ขัดแย้งกัน มีฝั่งเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูพรีเมียร์ลีกนะครับ แมนซิตี้เจ้าบ้านพบอาร์เซนอล ข้อมูลมี2ฝั่งนะครับแมนซิตี้จะชนะอาร์เซนอลจะแพ้ ข้อมูลแบบนี้ความแม่นยำก็อยู่ประมาณ 80% นะครับ แชมเปี้ยนลีกหรือว่าแชมเปี้ยนชิพนะครับ เบอร์มิงแฮมเจ้าบ้าน พบเชฟเวนนะครับเบอร์มิงแฮมแพ้ เชฟเวนไม่มีข้อมูล เบนฟอร์ดเจ้าบ้าน พบโคเวนทรีทีมเยือน เบนฟอร์ดไม่บอกอะไรโคเวนทรีบอกว่าจะแพ้ <coughs> วีคอมวันเดอร์เลอร์ เจ้าบ้านพบมิลวอล ข้อมูลบอกวีคอมไม่บอกอะไรมิลวอลจะชนะ ลูตันทาวน์ พบสโต๊กซิตี้ข้อมูลบอกลูตันไม่บอกอะไรสโต๊กซิตี้ จะแพ้ ลีกวันนะครับลีกวันวิมเบิลดัน พบชูเบอรี่มีข้อมูล2ฝั่งนะครับวิมเบิลดันจะชนะชูเบอรี่จะแพ้ ชาตัน พบวีแกน ชาตันเจ้าบ้านข้อมูลบอกว่าชนะวีแกนไม่บอกอะไร ครู พบแบ็กพูนะครับ แบ็กพูเป็นทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าพูจะชนะแบ็กพูไม่บอกอะไร ฟรีวูดพบลินคอนนะครับค่อนข้างจะเขียนผิดนะครับพบลินคอน ข้อมูลบอกว่าลินคอนจะชนะ ปอร์ตสมัธ พบดอนคาสเตอร์ ข้อมูลบอกว่าปอร์ตสมัธจะแพ้ดอนคาสเตอร์ทีมเยือนไม่บอกอะไร ลาลิก้าสเปนนะครับเซลตา เจ้าบ้านพบแอตมาดริดทีมเยือนข้อมูลบอกว่าแอตมาดริดจะแพ้ มาดริด พบคาดิสข้อมูลบอกว่ามาดริดจะเสมอนะครับถ้าบอลแบบนี้มาดริดถ้าจะชนะก็ค่อนข้างจะชนะไม่ขาดนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมัน บีเลเฟลพบบาเยิร์นมิวนิก ข้อมูลบอกว่าทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกจะชนะ ฮอฟเฟนไฮม์พบดอร์ทมุนด์ทีมเยือน ข้อมูลมี2ฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ชนะดอร์ทมุนด์แพ้ ไฟบวก พบ เบเมน ข้อมูลบอกว่าไฟบวกจะแพ้ กัตบัต พบโวบวก ข้อมูลมีสองฝั่ง กัตบัตจะชนะ โวบวกจะแพ้ เกาโชซีรีอา นาโปลีพบอัตตาลันตา นาตาลีเจ้าบ้าน ข้อมูลบอกว่าจะชนะ อัตตาลันตาแพ้ ซามโดเรียเจ้าบ้านพบลาซิโอทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าลาซิโอจะชนะชาวามโดเรียจะชนะ ลาซิโอจะแพ้ เกาโชซีรีบี เลจิน่าพบคิเอโว ข้อมูลบอกว่าเลจิน่าจะแพ้ คิเอโวจะชนะ โฟซิโนเน พบอัสโคลีข้อมูลบอกว่าโฟซิโนเนจะชนะอัสโคลีไม่บอกอะไร เดอ ฝรั่งเศสนะครับ เลอาร์พบชาตูลู ข้อมูลบอกว่าเลอาร์จะชนะ ชาตูลูจะแพ้ อาเมียง พบเกรนอฟ ข้อมูลบอกว่าอาเมียงจะชนะ เกรนอฟจะแพ้ มีสองฝั่งนะครับ นองซี่พบดันเคอร์ ดันเคอร์เป็นน้องใหม่เพิ่งขึ้นมา ข้อมูลบอกว่านองซี่จะแพ้ อายักซิโอ พบตูลูส ข้อมูลบอกว่าตูลูสจะชนะสิ อายักซิโอไม่บอกอะไร เซกุนดาลาลิก้าหรือว่า ลาลิก้า2นะครับ ลาสพามัสพบอันมาเรีย ข้อมูลบอกว่าอันมาเรียจะแพ้ ลาสพามัสไม่บอกอะไร บุนเดสลีกา2 บาชไวส์ พบโบคุม ข้อมูลบอกว่าบาชไวส์จะชนะ เฟือง เจ้าบ้านพบฮัมบูร์กข้อมูลบอกว่าฮัมบูร์กจะแพ้ ฮอลแลนด์จูปิเตอร์ลีกหรือว่าฮอลแลนด์2โกอีเกิลพบ FC ไฮโอเฟนข้อมูลบอกว่าโกอีเกิลจะชนะไฮโอเฟนไม่บอกอะไร สวีเดน1ฟักเกนเบิร์กเจ้าบ้านพบโอเลโบ ข้อมูลบอกว่าฟักเกนเบิร์กจะชนะโอเลโบไม่บอกอะไร สวีเดน2ฮามสตัดพบบลากา ข้อมูลบอกว่าฮามสตัดจะแพ้บลากาทีมเยือนไม่บอกอะไร บุนเดสลีกา3ข้อมูลบอกว่ารอสต็อกจะชนะ 1860 ไม่บอกอะไร บาเยิร์นบี พบไกเซอร์สลาวเทน ข้อมูลบอกว่าไกเซอร์สลาวเทนทีมเยือนจะแพ้นะครับ สำหรับ ดูดวงบอลตามราศีอาทิตย์จร ข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ